ค่ะ
ไปยังคะ ไปเลยนะ โอเคค่ะพูดถึงการร่วมงานในวันนี้หน่อยครับ
สวัสดีครับวันนี้ฟอร์ด ฐิติพงศ์นะครับก็รู้สึกว่าดีใจมากครับได้ร่วมงานในวันนี้ครับก็ รักเธอประเทศไทยจริงๆตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนักแสดงวายครับถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยที่ส่งออกไปทั่วโลกจริงๆก็อยากจะเชิญชวนครับแฟนๆทั้งต่างประเทศในประเทศหรือว่าใครก็ตามมาเที่ยวประเทศไทยเยอะหรือว่าอุดหนุนสินค้าไทยเยอะๆครับ
รู้สึกไงบ้างที่ที่นี้เหมือนจะเป็นแลนด์มาร์คเวลาชาวต่างชาติมาเที่ยวอะไรเงี้ยมันจะ
ใช่จริงๆแล้วแม้แต่ตัวผมเองครับแม้แต่การเปิดแบรนด์หรือว่าเปิดกิจกรรมต่างๆก็เลือก Siam Center เป็นสถานที่แรกในการนำเสนอผลงานครับเพราะว่ามองว่าที่นี่เป็นจุดเรียกว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศจริงๆต่างชาติพูดออกไปสยามน่าจะเป็นที่แรกๆที่ต่างชาตินึกถึงก็เลยรู้สึกว่าแม้แต่ตัวผมเองครับก็นึกถึง Siam Center เป็นที่แรกในการจัดงานต่าง
ส่วนเรามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ๆโอ้ผมว่า บ่อยครับเพราะที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเดียวแล้วมาแล้วครบมีครบทุกอย่างครบทุกอย่างในที่นี่
ชอบโซนไหนเป็นพิเศษไหม
Siam Center แน่นอนครับทุกคนเพราะว่าที่นี่มีทั้งสินค้านะครับทั้งแบรนด์ไทยต่างประเทศรวมถึงสินค้าอาหารไทยหรือว่าต่างๆก็ครบที่นี่ครับ
ถ้าสมมติว่าเราแนะนำให้คนต่างประเทศหรือว่าเพื่อนๆทั่วโลกอะไรเงี้ยมาเที่ยวจะแนะนำอะไร
สิ่งที่แนะนำเหรอครับผมว่าสิ่งแรกคืออาหารไทยครับผมว่าหลายๆท่านคงตกหลุมรักประเทศไทยด้วยอาหารไทยเป็นสิ่งแรกต่อมาคือวัฒนธรรมไทยผมว่ามีหลายอย่างที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยที่คิดว่าต่างชาติน่าจะชอบแล้วก็ซื้อกลับเป็นของฝากได้ง่ายครับ
มีเมนูไหนที่อยากจะแนะนำ
เมนูแนะนำเหรอผมว่านี่เลยเมนูนี้มีความว่าไทยอยู่ผัดไทย
เออ
เพราะว่าผัดไทยเป็นเมนูที่อร่อยครับแล้วก็ผมกินบ่อยมากแล้วก็จริงๆผมทำเป็นด้วยรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่คิดว่าถ้าซื้อกลับไปได้ก็ซื้อกลับไปได้ครับผัดไทย
ถ้านึกถึงประเทศไทยต้องนึกถึงอะไร
นึกถึงประเทศไทยผมว่านึกถึงความรอยยิ้มครับผมว่าคนไทยเป็นคนที่ friendly แล้วก็มีรอยยิ้มเสมอมาคิดว่าต่างชาติมาถึงน่าจะเจอความ friendly ของคนไทยมากที่สุด
และถ้าจะไปเที่ยวต้องไปเที่ยวที่ไหนครับประเทศไทย
เที่ยวที่ไหนอีกเหรอโอเค Siam Center แน่นอนครับทุกคน
เออ เออ
<laughs>
งั้นฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้หน่อยค่ะ
ครับผมฝากกิจกรรมดีๆด้วยครับรักเธอประเทศไทยนะครับทุกคนก็ที่นี่นะครับมหานครแห่งความสร้างสรรค์นะครับก็มากันได้ครับ Siam Center ครับทุกคน
อ่ะจากนักแสดงสู่นักร้อง
นักแสดงสู่นักร้องเช่นเคยครับช่วงนี้ก็โปรโมทเพลงกันอย่างรัวๆครับเป็นเธอนั้น Only You ครับเหมือนกันแล้วก็มาเปิดเพจคอนที่นี่เหมือนกันบอกแล้วเป็นมหานครแห่งการสร้างสรรค์
เป็นไงคะพอเปลี่ยนบทบาทมา
เออมันยากไหม
ผมว่ามีความยากในตัวใน part ของนักร้องครับว่าใน part ศิลปินใน part นักแสดงละกันเราเสนอ ตัวละครในฐานะตัวละครนะแต่พอเป็นศิลปินเราต้องเสนอให้คนรักในฐานะศิลปินในความเป็นตัวตัวเองในความเป็นสิ่งที่เราอยากเสนอว่ามีความยากที่ต่างกันออกไปอีกหนึ่งด้าน
แล้วส่วน
อันไหน
ชอบอันไหนมากกว่ากัน
เอ อ
ชอบอันไหนเหรอคือพูดอย่างนี้ดูแบบ รักนักไอ้จริงส่วนตัวผมชอบนักแสดงที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้ท่องเที่ยว
อ่ะ
ได้ใช้ชีวิตหรือว่าได้การได้เป็นตัวละครสักตัวเหมือนการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราไม่เคยได้ใช้มันเป็นสิ่งที่สนุกแต่ว่าใน part ศิลปินก็เป็นหนึ่ง part ที่ผมว่าตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมาก็เป็นหนึ่งงานที่ต้อง entertainment ตลอดเวลาก็เป็นหนึ่ง skill ที่ต้องฝึกฝนตลอดเวลา
อ่ะพอปล่อยออกมาแล้วมีแบบแผนที่จะทำอีกไหม
เออ
โอ้เลยเหรอครับ
เออ
มีแน่นอนครับว่า ล่าสุดก็เพิ่งอัด live session ไปก็มีศิลปินแบบที่เราสนใจหลายๆท่านที่แบบชวนมาแล้วก็รู้สึกว่า มีไฟเพิ่มมากขึ้นเห็นความสว่างไสวในวงการ T-Pop มากขึ้นรู้สึกว่าในอนาคตอยากจะร่วมมือกับศิลปินหลายท่านมากขึ้น
มีแนวโน้มจะออกเป็นอัลบั้มไหมคะ12เพลงเลยทีเดียว
รัว
ปังปัง
จริงๆจริงๆตัวนี้ผมตั้งใจให้เป็นอัลบั้มครับหมายถึงว่าผมตั้งใจให้ชื่อเพลงเนี่ยรวมถึงเรื่องราวมันสมมติชื่อเพลงตั้งว่าเป็นเธอนั้นอยากให้มันต่อจนจบอัลบั้มแล้วเป็นหนึ่ง
อ่า
keyword ที่บอกทุกคนได้
อืม
เป็นหนึ่งอัลบั้มเลยครับก็ฝากทุกคนด้วยครับคิดว่าผมใช้เวลาสัก1 ปีถึง2 ปีในการให้จบอัลบั้มนี้แต่ว่าจะทำให้ได้ครับ
ๆก็คือตอนนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆเลย
ทำไปเรื่อยๆใช่
คิดว่าทั้งอัลบั้ม12เพลงเราจะมีครบรสไหมคะ
ผมว่าครบรสครับเพราะว่าผมตั้งใจจะเป็นหนึ่งอัลบั้มที่เล่าเรื่องราวความรักของตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาอยากเล่าเรื่องราวนี้ให้มันจบตั้งแต่วันที่เขาแอบรักกันสารภาพรักหรืออยากให้ทุกคนเห็นจุดจบของตัวละครนี้ว่าเป็นยังไง
เวลา
ไม่ว่าจะผ่าน MV หรือผ่านบทเพลงก็อยากให้มันจบตรงนั้น
เวลาเราทำเพลงเราปรึกษาใครบ้างไหมแบบว่ารุ่นพี่หรือเพื่อนๆนักแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยเคย
เออ
ในช่วงแรกผมปรึกษาทุกคนเลยเจอใครอย่างเงี้ยบางทีไม่มีแค่ demo แรกๆที่อัดเล่นๆในโทรศัพท์ก็แอบเปิดให้เพื่อนฟังว่าเป็นไงบ้างชอบไหมอะไรเงี้ยแต่แรกๆก็จะไม่มีคนเห็นด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยจนแบบต้องเป็นรูปเป็นร่างระดับหนึ่งเหมือนกันถึงจะมีคนเริ่มเห็นด้วยเลย
อ่า แล้วมูเตล่ะเออมูเตหรือเปล่า
สุดๆเหมือนกันเรียกว่าเจอตรงไหนไหว้ตรงนั้นเรียกว่า ไม่ได้ด้วยเลขต้องได้ด้วยกล <laughs> เราเชื่อเลยว่าหนึ่งสิ่งที่ช่วยเราคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับให้เราได้มี คนพบเห็นได้อีกมากขึ้น
อ่า
แบบนี้ต้องไปเตรียมแก้บนเลยไหมแต่ละที่
เออ
มีอยู่ครับมี list อยู่ผมจด list ในโน้ตไว้เป็น
อ่า
list ไว้ว่าต้องไปแก้ที่ไหนบ้าง <laughs> ถ้ามันถึงเป้าหมาย
อ่าอ่า
เป้าหมายเราคืออะไร
เออ
เท่าไหร่
อย่างแรกก็น่าจะ
50 ล้านวิว
50 ล้านวิวเลยเหรอ
ได้นะ
สาธุครับ
โอเค
เดี๋ยวน้อยถึงล้านวิวก็น่าจะ happy แล้ว
เออ
อ่ะงั้นอัปเดตผลงานตอนนี้หน่อย
ครับตอนนี้มีอย่างแรกเลยครับเร็วๆนี้ก็จะเป็นเพลงครับเป็นเธอ Only You ครับสามารถฟังสตรีมมิ่งแล้วก็มิวสิกวิดีโอสามารถรับชมได้ทาง Kickstar Entertainment ครับแล้วก็ต่อไปใกล้ๆอันนี้ครับก็เป็นงานวันเกิดผมครับเวียนมาจบครบรอบ1 ปีแล้วปีนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับเจอกัน 29-30 พฤศจิกายนนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับอีกหนึ่งอย่างก็เป็นซีรีส์ที่3ครับตอนนี้ก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้วคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอะไรประกาศออกมาก็ฝากทุกคนด้วยครับ
ใกล้ถึงวันเกิดเธอแบบลุ้นเซอร์ไพรส์ไหมว่าแฟนคลับเขาจะทำอะไรให้เรา
จริงๆทุกปีมีเซอร์ไพรส์ครับปีนี้ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าจะมีอะไรเพราะว่าจริงๆเวลาประกาศธีมออกไปแล้วเนี่ยแฟนคลับก็จะเตรียมของขวัญที่เป็นธีมนั้นมาแล้วมันเติมเต็มงานผมอย่างสมบูรณ์แบบมากในปีนี้ก็คาดหวังว่าจะมีสิ่งที่สวยงามเป็นครับ
เราเคยจับโป๊ะเซอร์ไพรส์ได้ไหมคะจากแฟนคลับ
จริงๆแฟนคลับโพสต์เลยนะครับหมายถึงว่าออกแบบปุ๊บคือหมายถึงว่าเวลาเขาจะส่งของขวัญมาก็จะส่งหลังบ้านทางแบบ LINE Square อะไรบ้างเงี้ยผมเป็นแอดมินอยู่ด้วยผมก็จะเห็นว่าโอเคอ๋อเห็นแล้วเผลอนี่เผลอเห็นแบบเลื่อนๆเจอก็เผลอเห็นไงก็ไปแอบตรวจงานเองก็เจอเหมือนกัน
แล้วคนพิเศษล่ะคะ
คนพิเศษเหรอครับ
งานสำคัญแบบนี้
จริงๆเดี๋ยวคิดว่าพี่พีทน่าจะมาครับเพราะว่าถือว่าเป็นงานประจำปี
เออ
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งงานใหญ่หนึ่งครั้งก็น่าจะมาครับ
แล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
เออของขวัญเราเคยเปรยไหมว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่อยากได้อะไรหรอกผมว่าเราอยู่มาแบบอยู่ด้วยกันมาเนี่ยผมว่าแค่อยู่ด้วยกันหรือว่ามาในวันสำคัญมาอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้ว
แสดงว่าเขาหาอะไรให้เราเรารับหมด
แล้วเขามีถามเราไหมแบบ
ใช่
เอออยากได้อะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอยากได้อะไร
ไม่เขาเป็นคนไม่ค่อยถามหมายถึงว่าเขามีสิ่งที่เขาอยากซื้อในใจอยู่แล้วหมายถึงว่าแต่ละปีเขามีสิ่งที่เขาวางแผนไว้แล้วเขาจะซื้ออะไรแต่เขาจะซื้อให้
เราก็รอลุ้นเนาะ
ใช่แล้ว
งั้นฝากผลงานหน่อย
เออ
ครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยครับฝากติดตามแล้วกันผมทุกคนครับตอนนี้ก็ติดตามทุกช่องทางผมนะครับ FortFTS นะครับติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยครับทุกคน
มาประเทศไทยต้องนึกถึงอะไรนะคะ
<laughs> Siam Center ครับ
เออ
<laughs> ครับผม ฟังได้ครับ